เนี่ย cooldown มันได้เรื่อยๆไม่มีจำกัดอ่ะคุณผู้ชมดูดิ นี่ไงโดนครับผม stun ไป จอมปลวก <laughs> จอมปลวกจอมปลวกจอมปลวกไม่มีไม้ให้กูใช้เลยปั่นเสร็จแล้วด้วย โอเคครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับและเราอยู่ใน map Violence District นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนคุณผู้ชมใช้ไอ้เจ้ามีดเนี่ยคุณผู้ชมคือผมก็แบบไปฝึกฝนมาค่อนข้างจะช่ำชองฮะ <laughs> ไม่ค่อยจะกล้าพูดเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าในเกมแล้วแบบ <laughs> ติดกดใช้ skill ไม่โดนนะ ก็นี่ผมไม่ได้เตรียมไว้นะฮะ <laughs> นั่นแหละคุณผู้ชมไม่ได้ฟังผิดผมไม่ได้เตรียมไว้นะครับนี่อันนี้ เอ่อ parryying dagger นะคุณผู้ชมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า <laughs> ก็เดี๋ยวจะบอกวิธีการกดแล้วก็การทำงานของมันแบบละเอียดนะครับเท่าที่ผมลองไปทดลองใช้มาได้โอ้ยเยอะอยู่อ่ะคุณผู้ชมหลาย stream มากอ่ะ ใช้จนเป็นอ่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะคุณผู้ชม อ่ะโอเคคุณผู้ชมได้ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปสอนใช้กันนะผมทดลองใช้มาพอสมควรละพอสมควรแล้วอยู่ดีวันนี้พูดไม่ชัด <laughs> พอสมควรละไอ้เจ้าดาบเนี่ยคุณผู้ชม ที่เขาว่ากันว่าเป็น perk ตายยากนะครับก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้พูดให้คุณผู้ชมเข้าใจก่อนละกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวกดก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเสียเวลาก็นี่เป็นตัวดาบนะครับ ก็ถ้ากดใช้เนี่ยคุณผู้ชมสังเกตแอนิเมชันการฟันดาบนะครับ เนี่ยระหว่างแอนิเมชันฟันดาบเนี่ยก็คือระหว่างที่ skill ยังถูกใช้งานอยู่นะครับ ระหว่างเนี้ยระหว่างที่ skill ทำงานเนี่ย ถ้าฆาตกรตีมานะครับฆาตกรจะติด stun ทันทีนะครับ แล้วบางคนจะบอกว่าแล้วมันเหมือน perk ตายยากยังไง โอ้เป็นเจสันนะครับ สำหรับผมจะบอกว่าเหมือนไหมมันก็ไม่เชิงนะครับแต่ว่า ลักษณะการเล่นการใช้ <laughs> เสียงหลงเลย ลักษณะการเล่นการใช้เนี่ยมันเหมือนนะครับถึง ใน Dead by ตายยากจะแบบมี cooldown อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องกดในจังหวะเดียวกับที่ฆาตกรเขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะฆาตกรเขาเอ่อตีพอดีนะครับ คือหลายๆอย่างมันดีกว่าตายยากมากๆนะคุณผู้ชมขออภัยด้วยเล่นไปจุกไปมัน <laughs> พูดไปอธิบายไปแล้วก็จุกไปมันจะไอ้นี่นะใช้ดู โอ้โหไม่โดนไม่โดนนะอันนี้ไม่โดนเนี่ย cooldown มันได้เรื่อยๆไม่มีจำกัดอ่ะคุณผู้ชมดูดิไม่มีวันหมดนะใช้ได้เรื่อยๆรอ cooldown เต็มอ่ะ แต่เท่าที่สังเกตเหมือน cooldown มันจะช้ากว่าปกตินิดนึงนะ ถ้าแบบใช้ไปบ่อยๆนะ คือถึงจะบอกว่า ระยะการเอ่อระยะการใช้แอนิเมชันมานานเนี่ย นานกว่าตายยากใน Dead by ก็จริงแต่ว่า ก็ต้องกดจังหวะเดียวกับตายยากอยู่ดีคุณผู้ชมเข้าใจที่ผมพูดปะ คือเราไปกดจังหวะที่แบบเป็นท่าทางแอนิเมชันเขาเรียกว่าอะไรอะท่าทางแอนิเมชันฟันดาบอะฆาตกรส่วนมากเขาก็ไม่กดตีหรอกถ้าไม่มือมือลั่นจริงๆอะนะ ถ้าเขามือลั่นจริงๆก็อาจจะโดนนะครับ แต่ถ้าเขาไม่ได้มือลั่นก็ไม่โดน คือใครมันจะไปเอ่อแบบมันมีจังหวะแอนิเมชันตัวเราจะหยุดนะครับข้อเสียนะ คือตัวเราจะถูกหยุดชะงักนะครับเวลาเราใช้แอนิเมชันฟันดาบนะครับมันมาหยุดสุมหัวอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย เฮ้ยมันล้มทำไมวะเนี่ย ผมใช้วนได้อยู่เนี่ยไอ้พวกนี้ให้มันจุกไปผมเดินฉี่ก่อน ข้อเสียข้อเดียวเลยคือตอนเราเอ่อเอาแม่งก็ไปล้มปะโถเอ้ย คือไม่รู้คุณผู้ชมจะเข้าใจได้ผมพูดไหม หืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนั้นอะไรอ่ะมึงไปเต้นหน่อยโอ้โหไม่ช่วยกันปั่นหน่อยวะไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มไปเต้นข้างล่างมาโถกูก็ว่าอะไรขยับตรงนั้น สนุกเลยมึงทีนี้ <laughs> จะเลอะละแบบนี้ เห็นเขาพูดในแชทกันว่าแคนแคนอะไรก็ด้วยอ่ะสรุปใหม่นะครับระหว่างที่อนิเมยื้อมันมาแล้ว ระหว่างที่มีแอนิเมชันนะครับแอนิเมชันฟันดาบก็คือระหว่างที่ skill ใช้งานนะครับคุณผู้ชมถ้าฆาตกรตีมาระหว่างที่ skill ใช้งานหรือว่าระหว่างที่ฟันดาบอ่ะก็จะติด stun นะครับแต่ข้อเสียก็คือ <laughs> แต่ข้อเสียก็คือเราจะหยุดชะงักนะครับเวลากดใช้ skill นะครับทุกครั้งนะก็ถ้าฆาตกรเขาไม่ได้มือลั่นตีก็ไม่มีหรอกผมเลยบอกว่ามันต้องกดจังหวะเดียวกับตายยากใครที่แบบไม่เคยเล่น Dead by ก็จะงงว่าจังหวะไหนก็คือจังหวะที่ฆาตกรกดตีพอดีนั่นเองต้องกะให้พอดีนะครับ คือต้องมองหลังเป็นมองหลังตลอดแล้วก็รีบกดในจังหวะที่ฆาตกรจะตีพอดีนะครับ เพราะว่าถ้ากดก่อนฆาตกรถ้าไม่มือลั่นจริงๆอย่างที่บอกไปก็ไม่ตีหรอกคุณผู้ชม ใครจะไปตีให้ติด stun น่ะยกเว้นเขามือลั่นอย่างที่ผมบอก ไอ้หนุ่มช่วยเลยโอ้โห สิงสถิต สิงสถิตเลย นอกจากมันสามารถ stun ฆาตกรตอนอ่าตอนฆาตกรตีแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนอุ้มเอ้ยไม่ใช่ถ้าเพื่อน <laughs> ถ้าฆาตกรอุ้มเพื่อนนะครับถ้าฆาตกรอุ้มเพื่อนแล้วฆาตกรกดตีเราอย่างเงี้ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ยหมุนไม่ไปหมุนไม่ไป <laughs> เล่นไปด้วยพูดไปด้วยมันวุ่นวายชิบหาย <laughs> คือถ้าฆาตกรเขาอุ้มอุ้มผมเงี้ยแล้วมีเพื่อนมาป่วนแล้วถือดาบแล้วฆาตกรกดตีเนี่ยแล้วเพื่อนกดจังหวะดาบถูกอ่ะฆาตกรมันก็จะ ปล่อยเราออกจากไอ้นี่ด้วยนะคุณผู้ชมก็คือเราจะหลุดออกจากบ่าฆาตกรที่ฆาตกรอุ้มอยู่นะครับงงไหมเล่นไปด้วยพูดไปด้วยมันค่อนข้างวุ่นวาย <laughs> แต่ก็น่าจะพอเข้าใจนะคิดว่า ตอนนี้แม่งมีแต่คนโยนเกมอะเรื่องทรงแล้วไม่น่ารอด หลักๆประมาณนี้เดี๋ยวจะใช้ก็คือเดี๋ยวผมจะใช้ดูแล้วกันคุณผู้ชมก็ดูเดี๋ยวผมจะไม่พูดวกไปวนมาแล้วเดี๋ยวจะงงนะครับนี่พูดเองเล่นไป <laughs> จุกไปเล่นไปเนี่ยมั่วหมดเลยผมตอนนี้ อธิบายอีกทีแล้วกันระหว่างอยู่บนเสานะครับ ระหว่างที่กดใช้งานก็จะมีแอนิเมชันฟันดาบนั่นแหละถ้าระหว่างนั้นฆาตกรกดตีมาก็คือฆาตกรจะ stun แต่ระหว่างที่เรากดใช้ skill เนี่ยตัวเราจะหยุดชะงักนะครับ ก็จังหวะกดเนี่ยอยากให้เป็นการกดจังหวะที่แบบ โดนฆาตกรจะตีพอดีนะครับอย่าไปกดก่อนนะคุณผู้ชมเพราะว่าไม่ค่อยมีฆาตกรที่ไหนเขา เอ่อ <laughs> จะกดตีเราตอนที่เราใช้ skill ยกเว้นเรามือลั่นหรอกนะครับคุณผู้ชม ไม่น่าเข้าใจยากใช่ไหมถ้าเขาถ้าเข้าใจยาก <laughs> คอมเมนต์บอกได้นะ คือตอนนี้ผมแบบคิดหลายอย่างในหัวมากก็คือเพื่อนมันแบบไม่ปั่นไฟกันนะครับแบบนี้เกมมันจะนานนะคุณผู้ชมแล้วเกมมันมีเวลาจำกัดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับ จะใช้ทีนึงก็เอ่อ คิดนิดนึงนะคุณผู้ชม มันมีข้อดีหลายอย่างกว่าตายยากใน Dead by ก็คือแบบไม่ต้องรอแบบอยู่เฉยๆอย่างนี้ให้แบบหัวใจ cooldown ใน Dead by มันแบบ เอ่อลดนะคุณผู้ชมในนี้ก็คือใช้เสร็จปุ๊บ cooldown มันก็ ต่อให้เลยนะคุณผู้ชมก็คือแบบนับเวลาถอยหลัง แล้วก็ใช้ได้อีกไม่ไม่มีข้อจำกัดแบบต้องอยู่เฉยๆหรือว่าอะไรแบบ Dead by เลยนะครับหรือว่าต้องโดนแขวนหนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะ ก็คือเอามาก็ใช้ได้เลยนะครับถามว่าคุ้มค่าไหมที่เอามาใช้ก็คุ้มอยู่นะคุณผู้ชมมันใช้ได้เรื่อยๆไม่แน่ใจว่าในอนาคตเขาจะปรับหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่ามันก็ค่อนข้างโกงนะครับ ถ้าคนรู้จังหวะกดก็คือแบบซวยเลยนะครับ อย่างฆาตกรตัวนี้จังหวะการตีมันดูง่ายนะคุณผู้ชมเขาก็จะกดถูกต้องกัน เยอะ ถ้าเป็นตัวอัศวินอะไรอย่างเงี้ยที่มันตีไกลๆก็กะระยะไม่ถูกมันจะโดนหรือไม่โดนก็ต้องกดเผื่อไปก่อนฆาตกรก็แบบอาจจะแบบไม่ตีก็ได้รอเราแอนิเมชันหมดก่อนเพราะอย่างที่บอกไว้พอกดใช้ไอ้ skill ดาบเนี้ย ตัวเราจะหยุดชะงักนะครับเดินไปไหนไม่ได้จนกว่าแอนิเมชันมันจะจบนะครับถึงเราจะเดินได้เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมก็ถ้าฆาตกรเขารอระหว่างนั้นระหว่างที่ แอนิเมชันมันจบลงเนี่ยเขาก็ฟาดเราได้นะครับก็ถือว่าเจ๊าๆกันนะ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเข้าใจที่ผมบอกไหมเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งใจเล่นแล้ว <laughs> ไอห่านั้นยังเต้นอยู่ไอคนที่สามเนี่ย เมื่อกี้เหมือนมีคนพิมพ์ด่ากันด้วยนะก่อนที่ผมจะเข้ามาเล่นนะไม่ใช่ตอนที่ผมเข้ามาเล่นนะก่อนที่ผมจะเข้ามาเล่นนะ ไอสองคนนั้นน่าจะปั่นคนละเครื่องเดียวกันนะ <laughs> เสียงไมค์น่าจะโอเคแล้วใช่ไหมเห็นคลิปที่ผ่านมาคุณผู้ชมบอกเสียงไมค์ผมเบาไปต้องขออภัยด้วยนะ ก็ผมอาจจะพูดไกลไมค์ไปนิดนึงนะครับไมค์มันก็แบบใช้นานละอาจจะเก่ามันจะมี มึนๆบ้างนะครับผมนะก็ต้องขออภัยด้วยนะคุณผู้ชมถ้าใครอยากช่วยสนับสนุนผมก็กด Super Thanks กันมากันได้นะครับคุณผู้ชมกด Super Thanks กันมากันได้คืออะไรวะกด Super Thanks มากันได้เอออย่างนี้ดิ เกมนี้ห้าคนห้าเครื่องนะครับ ปั่นตึงๆเดี๋ยวขอกดดูแชทหน่อยพิมพ์อะไรกัน น่าจะมาด้วยกันปะ นี่ผมต้องจูกใช่ไหม อ้าวไอ้นั่นไปแล้วเหรอ <laughs> ผมนึกว่ายังอยู่ ตามไหมตามตาม เอาล่ะเดี๋ยวผมจะพยายามกดใช้ skill ให้ดูนะครับผมเผื่อใครไม่รู้ว่าตรงนี้กระโดดขึ้นข้ามได้นะครับเราจะแกล้งวนไปก่อน อุ้ยหานี่มันรู้ว่ะ นี่ไงโดนครับผม stun ไป เนี่ยต้องกดจังหวะพอดีอย่ากดรอนะครับถ้ากดรออันตรายเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองไม่ได้ผลไอ้นี่ตีเจ็ดสิบสองผมโดนคนเดียวในเกมเลยปะเนี่ย ผมล้อเล่นนะ เฮ้ยตึงอยู่นะฆาตกรตึงอยู่นะ ติดเล่นไม่ได้แล้วติดเล่นไม่ได้เดินฉีกเลยเดินฉีกเลยเดินฉีกเลย ฉีกไปไหนวะมีไม้ปะวะ อือหือลืมไปตอนนี้เราเจอจอมปลวก อือหือจอมปลวก <laughs> จอมปลวกจอมปลวกจอมปลวกไม่มีไม้ให้กูใช้เลยอือปั่นเสร็จแล้วด้วย จอมปลวกจูแบบไม่ใช้ไม้อือหือจอมปลวก <laughs> เนี่ยเห็นว่า cooldown มันเต็มแล้วระหว่างที่ผมจูก็ใช้ไปทีนึงแล้วดูดิผมว่ามันโกงอยู่นะถ้าจะ nerf คงต้อง nerf แบบ Dead by อะ ใช้ไปทีนึงก็ต้องแบบหยุดอยู่เฉยๆร้อย cooldown แบบกลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อนอะไม่งั้นมันก็แบบ ใช้เรื่อยๆอย่างนี้โกงเกินคุณผู้ชม ถ้าคนใช้เป็นแล้วมันมีห้าคนอย่างเงี้ยฆาตกรปวดหัวนะคุณผู้ชมโดนบล็อกเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ไหวนะผมบอกเลย เมื่อกี้เหมือนฆาตกรนะ <laughs> โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว เห็นไหมดูดิเนี่ยผมเดินหรืออะไรมันก็ cooldown ขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมเนี่ยจะเต็มหลอดแล้วเนี่ยขึ้นมาครึ่งนึงละ มันเหมือนจะช้านะ cooldown แต่ว่ามันก็แป๊บๆเดียวนะคุณผู้ชมแป๊บๆอ่ะ ออกแล้วเหรอ ผมรอ cooldown ก่อนแล้วกันนะ วิ่งไปสุ่มสี่สุ่มห้าน่าจะไม่ได้ออก end game ขึ้นแล้วนะครับ เกมนี้มันมีแบบกดดันเรื่องเวลานะแต่ก็ถือว่าปั่นกันเร็วอยู่เนี่ยใครบอกห้าเครื่องปั่นช้าวะไม่ช้าเลยนะเนี่ยแป๊บๆก็เสร็จแล้ว เฮ้ยมีคนโดนเหรอ โอ้ยงี้ช่วยยากอะเนี่ยผมเจ็บทีนึงก็โอ้ยแหลกแหลกแหลก ผมล่อมาตรงไม้ก่อนน่าจะช่วยได้ ล่อให้มันข้ามไม้มา ไม่ได้ไม่ได้มันติด มีใครอ้อมไปช่วยได้ไหม ผมคงไม่รอดอ่ะคิดว่า ยกเว้นอ้อมกลับไปทันนะ แต่คิดว่าไม่ทันเพื่อนมันเป็นปวกตาเนี้ย น่าจะไปช่วยแล้วมั้ง <laughs> ขอบคุณสำหรับการให้ทดลองใช้ดาบให้คุณผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปผมแบบรู้นะว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะเออขอบคุณมากนะ ก็คือเข้ามาเทสให้นะฆาตกรขอบคุณจ้าไปละ <laughs> ประมาณนี้งงก็สอบถามที่ใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีถ้าอธิบายงงไงต้องขออภัยด้วยผมเล่นไป จุกไปแล้วก็อธิบายไปมันแบบแยกสมองหลายส่วนมากแล้วฆาตกรตัวนี้มันไม่ใช่มือใหม่นะครับมันเล่นเป็นนะ ผมบอกเลย มันรู้เยอะเหมือนกันนะครับไม่ใช่มือใหม่เลยนะ ก็มานี้นะครับสำหรับคลิปเอ่อสอนใช้ตัวดาบนะครับว้ายเสียงติดลิขสิทธิ์ไอ้หนู ไปละสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกด subscribe ให้กันได้นะครับผม